เอา เฮ็ดหยังอะนะ บ่หากออกซะ รับบ่
เจ้าแม่เฮ้ย
จะแม่
เอารับบ่เอา
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า
สบายดีเด้อพี่น้อง
เกี่ยวข้าวหน้าสวรรค์แล้วแล้วเนาะ ปุบพากันย่างหลายๆขึ้นเลย สิไปเกี่ยวต่อของปลาแหล่ในตะกร้าเนาะ มาแรงเลยจึงต่อของเบาแป๊บพี่น้องจ๋า พี่น้อง เฮาไปลงยามโต่งเต้โดนๆเลยเนาะ เพอฝนมันบ่ได้ตกเด้ น้ำมันไหลบ่แห้งแต่ว่า น้ำน่ะมันไหลอยู่จอกจอกน้ำเป่งลงเด้ น้ำมันไหลลงแต่หนองพี่ มันก็บ่แห้งดอก เดี๋ยวสิลงไปจอบเบิ่งว่าป่ามันลงอยู่บ่ เย็นเนาะก็มีลมมื้อเช้านี่มี มืดเฮ็ดดึมทุ่มอยู่เนาะ
มันบ่มีลมเช้านี่ฟ้าฮ้องคือฝนสิตก
ไม่ได้ข่าวเฮาก็เลืองไปเลย อ้าว
เอาเรื่องสิได้เกี่ยวเบิดแล้วแหละ แป๊บเดียว
น่ะมันเศร้าไหลอยู่
แม่ น้ำมันเช้าไรเลยพี่น้องมันเริ่มแห้งไปเรื่อยๆแล้ว
ข้าวเฮาอยู่บ้านก็ซ้ำนี่แหละนะเฮ้ย
แม่น น่าสิได้เกี่ยวพร้อมกันนี่แหละเพราะว่าตอนดำกับดำพร้อมกันพี่น้อง คำ
แล้วคงบ่เป็ดนี่สะลอยย่านบ่ได้เกี่ยวอยู่ตัวนี้นะ พอสะลอยสิเมื่อเกี่ยวเขาหน้าอยู่พุ่นอย่ามันสุกพร้อมกันพอเขาอยู่บ้านนะมันซ้ำนี่แหละ
แม่น พอตอนดำมันดำพร้อมกันเด้
ไปสิแล้วก่อนไผบัดจังสิโง่กลับมา
คันแม่น เฮากล้าเฮาพ่อนะเฮาแล้วก่อนเขาเจ้านะ
บ่คันเขาอันอยู่บ้านมันสุกกันพร้อมกันนะคือสิแล้วก่อนอยู่พี่อยู่
แม่น
อยู่พี่พันหลายคนเด้
แป๊บเดียว
อยู่พุ่นนะหน้าบ่หลายแต่ว่าคนน้อย
อันนี้ลงลงแขกบาดเดียวกับคือว่าบกไปว่าว่าพี่น้องเอ้ย มันหลายคนเกี่ยวเนาะ คือว่าเกี่ยวเบิดมือก็ได้เป็นเท่าใดให้นะ
แม่ได้มาเลี้ยงแม่
เนี่ยเห็นแต่กบผู้
แม่นบ่บ่แม่นงัวเฮา
บ่แม่นงูเห่าบ่ โอ้ย
แม่อยู่เทิง
งูไปเนาะ
มายามต้องกับสะบุญไง
ทิ้งเถอะทิ้งเถอะ
นี่น้ำยังไหลอยู่
ได้อยู่ อะไรบ่แห้งให้จักน้ำเบิด
ใช่
ใช่
เดี๋ยวนี้เฮ้ยป่า
กุ้งเนาะที่มีอะไร
ลงไปเบิ่งติล่ะ
อู้มีแต่ปลาโลดล้วนๆ
น้ำมันก็จิจะเละจะเละอันนี้แหละน้ำก็ได้
แม่นะ
โอ้ยแค่นลง
อืม
กุ้งน้อยก็ลงเลย
จังบาน
แค่นลง
อาซาลงเลย
เอาพูดที่ตาว
น้ำเริ่มบ่ค่อยไหลแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มเบิดแล้วใกล้สิได้หื้อตรง
ปาดกุ้งปลาเอา
อืม ไปดึงขึ้น
ปาดกุ้งเนาะ ยุ่งเขาจะสุดหัวเจ้าของมันค่ะ
มาเบิ่งกันพี่น้อง มันจะเห็นปลากี่ตัว
บ่ลงมาอย่างแต่ห้องอะไรนี่
น้ำมันก็เริ่มค่อยแล้วล่ะมันบ่ค่อยไหลแห้งแล้ว
นักกิตม
นักขี้ตม
นักกิตม
มา ค่ะ
นะ ปลาอะไร
เอามา มันหนัก มันหนักขี้เถ้า
ตั้งห้อง
มันแช่น้ำไว้เห็นเนาะ
โอ้ได้ไปหยักวะนี่
มาประกอบดู
โอ้ปลาคอปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกปลาดุกไปสาวบุญว่ะ ปลาดุกปลาดุกคนน่ะ เด้ปลาดุกนั่น นี่นะ
ปลาดุกลงขนาดนั้นนี่
งามไม่เอากัน
โอ้
อุ้ยปลาดุกมีเลย
อืม
เออมันลงอยู่
ดู
เดี๋ยวนี้ เนาะ ปลาเห็นบ่
นี่ปลาดุกนี่
อื้อหือตัวบ่ใหญ่
ปลาดุกสองตัวสามตัว โอ้
ทั้งมาให้ กุ้งก็ลงทำบ่หลาย ตักแม่บุญ เออ
อ้าว
มัน <laughs> ห้าตรงตักขางมันจังสิได้
เอา
เอาเหรอเอาแม่
ฮะ เอา
เฮ็ด
จับนี่แต่ปลาคอน้อยเนาะ
บดมือ
พอได้กินอยู่
แต่ปลาดุกสองตัว มาทางพี่ครับ
น้ำได้สิไปทั้งนั้นแหละ น้ำก็เริ่มสิขาดวังแล้วแหละ นี่ โอ้ปลาของเรา
กินเถอะ
กระปูยังมีแม่อยู่ ปลาข้อพี่น้องปลาข้อน้อยเบิดแล้วปลาก็ได้
มันจะลุกมาเลย
น้ำเศร้าไรนี่ก็สิได้หื้อแหละ ป่าก็จะไม่เลือดในหนองอ่ะหลายๆป่านะคะมันตกฝนตกมาก็สิในหนองลง ป่ารถกับป่าลูกเนาะ ป่ะ ป่ะขึ้น พี่ขึ้นขางพี่สบุญ
เนื้อเขียว
พี่มาขึ้นทางหลังพี่ อันนี้นะ
เกี่ยวเอามานะ
ล้างตูบพี่น้องเอ้ย มันไปบละล้างตูบก็ได้ป่ะยัง
เกี่ยวเจ้าปลาไปใส่เรา
น้ำข่อยนี่แหละ
เกี่ยวแล้วก็บุ้นไป
ขึ้นไปเกี่ยวขอเจแหละต่อ
ทางไว้
เมื่อค้างใส่หมูมันไว้ บ่ได้เกี่ยวลายอันบ่ได้ดับโอ้ย เขาอีเลิศอันนี้งามใช่ ขัดหลังคันหนองนี่นะ
ไม่รู้มันใส่กระบุ อย่างน้ำเฮ้ย
เกี่ยวเขายังน้ำปีนี้น้ำบ่แห้ง แปลกอะสงสัยเบิดเลยล่ะพี่น้อง เด้สวยมาแล้วมีลมหน่อยค่ะมีแห้งเลยเนาะ
เอายามปลามาเป็นเดือนเหรอพี่น้องเอ้ย
บริยามป่าลายมือละ มันสิเบิดเลยล่ะป่าก็ได้ โอ้ยลมเย็นมีแห้งเด้ ไป ไปทางนี้ เรียกเขาเสื้อมาเริ่มเรืองแล้วสะบุญ
เรื่องได้สีเขียวแล้วนะ ผมเกี่ยวทั้งนั้นแล้วก็มาเกี่ยวนี้เลยครับ แล้ว
บดบ้านนี้มีแต่ของยายรุ่นพี่น้องเกี่ยวก้อนหมูกับหน้าในข้างๆนี่เนาะ ก็เกี่ยว
เราดำก้อนมูเฮ้ย
ป้าแดดอะไรเนาะ
ตายแล้วเดี๋ยว แดดเป็นลมหายอีกแล้ว
ให้ดอกเกี่ยวหลายคนพี่น้องบ่เมื่อย
ลมหายอีกแล้ว
มันปล่อยมันไข่เรื่องหุ่งอยู่แท่นี้วังหันน่ะ
คือแต่บัดเละ มันเอาเกี่ยวเข่าไปเลย
ไปบ่
ไปเกี่ยวเนี่ยหยิบแรงก็ยังได้อ่อยเอ้ย
บ่บ่ ไก่โพดทางบ่ดีบ่ได้เจ็บแอว
หาย
ปวดเอวฟู
เอาหากะเศร้าเมื่อวานนี่ได้นี่ยังแบกเขา รถไทยคา
เพราะท่านได้เฒ่าได้โอ้จ้าบู
เก็บ
พ่อใหญ่เลื่อนลงเลย
เพิ่นฟื้นได้ส่งลาย
ต่อธงที่สองพี่น้อง นาเจเหล่กับปาลี
สิบโมง
เอาพอเท้าเลื่อนภาพลงก็ลงนะแม่ซะ
เกียร์ตะกร้า
จากโมง
สิบโมงตอนนี้แล้ววัน
เออ เขาอุตส่าห์ไปเอามาจากวัดอุดมไซผู้ใดมาไกล
พี่ปอบจนนำมาช่องตู่
โว้ยตะยะแต่
เอาว่านอนเหลือพันว่ามันมา
แถมยังมาเขาเมียเพิ่นอีกบ่มือจะเกิดสิตาย
มันมีบ่
เขาเมียบ่ได้ดิ
เออ
นี่แล้วมันเผาอยู่ในมันเผาในหนองบัว
มี น้องบัวยังในภาคทางที่ขึ้นยังอยู่คนละภาคทางหั่นน่ะ
เราเห็นอยู่
แถวกงหมักพางนะเทิงกงหมักพางนะ
ตะกี้เขาเห็นในกก
เฮือนนะฮะน่ะมันโดนสมบูรณ์ออกมานั่นเด
ตะกี้เขาเห็นในกกกระทันทางขึ้น
้ ในทางขึ้น
แต่สมัยเราเรียนมเจ็ดเราเคยเห็นอยู่
ว่าพื้นพี่ปอบเป็นพี่น้องเจเหล่เด้อเห็น
ว่า ว่าเรื่องผีเนี่ย
แบบเห็นตลอด
คนมีบุญสุดคือ
เอามาแต่เล่น
เราเห็นแต่ยัง
เจแหละ
บักช่อง
น้อยเลยพี่น้อง
เอามาแต่เล่นบักช่องแล้วเห็นใส่มันกออยู่ในกกกระทันมันไปบ่ได้
เขาว่าคนเห็นผีหลายเนี่ยมีบุญ
อืมเห็นกระเตก
<laughs>
ใส่หมูบ่
มันวูบว่าบวูบว่าบในกกกระทันเนี่ยมันเฮ็ดเอียมแล้วมันค่าน้ำ
ไปลุย
ว่าสิจอดรถซอยเอา
สะบุญลงแล้วแม่บุญข่อย
สบุญเราเก่งมาก
กอเข่ากอกนี่มันอยากตากพี่น้อง น่าจะแหละตะกร้าห้าหกไข่นี่
รีสอร์ทพี่น้องเขารีสอร์ท
เขารีสอร์ทมันเกี่ยวยากมันก็เลยได้เกี่ยวลงทางนี้
มึงแน่นี่
เกี่ยวลงทางตัดบ่ได้เกี่ยวทางยาว
เขารีสอร์ทว่าเนี่ยนะ
มามาพี่น้องมาเกี่ยวเขาเจแหล่
ลุยทงที่สองหกสวรรค์น่ะเสร็จไปแล้วยังแต่ขาวขาวของเพิ่นก็ยังบ่หลายเนาะ
นี่เด้นี่นะคือเลยส่วน
แล้วเอาของเจ้า อันนั้นให้ปะทะเลย
เออเกี่ยวขออีพวกมาเนี่ย
ไม่กินแนวระบายน้ำมันดำ
สะบุญเมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ ฮะ
บ่เมื่อยแล้วล่ะว่ะ
เมื่อยอยู่
โอ้บ้านเราหายที่เธอสิมีแนวเยอะอะไร
ขนมไม่เท่ารวยเลยเนาะ
อ่ะไม่ครับ
คันถามอยู่สองคนเราจังตอบพี่น้องอยู่หลายคนเนาะนี่เราบ่เราบ่ตอบได้ คันถามอยู่หลายคนเราจังตอบ
เออเราบอกว่าได้หลายคน
เราบ่ว่า อยู่สองคนเมื่อย คันอยู่ถามสองคนถามยังเราก็ตอบ
ไปก็ปล่อยหนูว่าเราเอาดี เลี้ยงงัว
พยายามวันศิลนี่ชอดวันศิลสบุญจะจากลงเฮ้ยใส่บาทขยองคนแล้วบ่แล้วว่าได้ลงแล้วอ่ะ
อืม
บุญมีพี่น้อง บุญมี
พอปั่นโล
อืมบุญมี
ปั่นหอมตะวัน
ว้าว
อย่าง อืม
แล้วหัวกับจับ
หัวเขาจับก็บ่ได้
จับกูซื้อกับตกปุ
<laughs> ยังซองให้นี่เนาะ
สาม
ใส่
อืม
สามให้
เออยังสามให้ สิได้คืนกินป่าแล้วปลากระซังได้มื้อนี้ เจเล่เรียกปลากระซังพี่น้อง
เบา เบาไปเก็บผัก
พากันทีมงานลงมาเขาเนาะ มันก็ขึ้นมาค่ะบ่อยลงไปมัดเขา อยู่อันหน้ายายรุ่นแล้วเลย
อันนี้ จะมีป่าบ่ไปหาพักกระโดน
เด้สวอนซื้อมาสองรู
สองโลนะคนตาเป็นกรอบนี่
บ่อันว่าสิเอามาป่นสลุนน่ะบ่จ้ำบ่เจิ้มดอกแล้วอะ
โอ้ยบกเก็บหัวมันดอกพักกันดิ
ยังบ่ทันได้มาซ้ำว่าเราได้ปลาเลย จักได้
ป่ากระซังนะแพงโดยบ้านเฮาเป็นโลละร้อยสิบบาทบ่
โลละร้อยคุณแหล้วระดับนั้น
แล้วบันนมง
แต่เก้าน้ำมงน่ะเก้าสิบ
เก้าสิบบ่
ร้อยสิบ
ว่าแล้วว่าแต่ข้าว
เจ้านะแพง
บ่แล้ว
โอ้ยบ้านคอยเปิดที่ฮอดปักซองใกล้กับบ้านเจ้า
โลละร้อยสิบป่านโลร้อยเศร้าหรือปะจัง
ก็
อืม
ตะกี้บ้านคอยโลละแปดสิบเก้าสิบขาม
บัดดงนะ
แต่ไปเละ
ไปเอาฝั่งไทย
แต่ปีแล้วร้อยสิบบาท
นี่มันขามบ่ได้ต้องขึ้นมาปักซอง
เขาบ่ทุก
เกี่ยวเลย
ซุกบ่ซุกก็เกี่ยวได้
ทงที่สอง
อย่ามาว่าว่าบ่ซุกบ่ซุกอยู่แค่นี้ มันไปซุกอยู่เล่ากู
ให้มันพอปั้นเลยพร้อมสวรรค์
สิปั้นบ่หาพวกไข่นี่
อืม
หาพวกไข่เพิ่นก็สิปั้นเด้พี่น้อง
มีเลือดเขาก็มาเอาเลย
เกี่ยวแล้วแล้วก็พ้นตกนี่แหละมันอุบ
มาเลยเนาะ
อย่าเพิ่มตกเด้อพ้นได้ก็หึ่งเบิดแล้วจังห้ามห้องปาแป๊บเด้อ
เขาแล้วจังเมื่อก็บ่ได้บ่
แล้วแล้ว
เขาชอบหยัง
ทงนาของปลาแหล่
ไอ้ปั้นเขานะ
เราคือเดียวเขาจะที่ แล้วชูจมเห็นยังบอกเมื่อส่งแล้วแล้วก็แล้ว
คนกินข้าวเที่ยงบ้านี้ แมงแมงมันน่ะลายอยู่แต่ป่าหญ้ามันหกเนาะ
ไปเมื่อกับเมื่อ
หญ้ามันหงบ่เห็นเด็ก
แล้วแล้วพี่น้อง
บ่ยากค่ะ
น้องตัวใหม่
โอ้ยวันฉันเยอะ
นี่นี่นี่
ร้อยชื่อนะ
เดี๋ยวนี่วันจักแสน
ใบมันนี่แล้ว
ปั่นปั่นจะสร้างรถมา
โอ้ ยเอื้อยบ่ได้ซ้ำ
นี่แมงมัน
จ้าโอ้ยมันสิกัด
อ๋อโทรหารถมา ปั่นฮะหาจะเกิดหน่อย
ขึ้นกินข้าวบ้านี้พักเที่ยง
แรกเลยเฮ้ย
กินข้าวเที่ยงเช้าวันคือเก่าพี่น้อง แมงมัน
ไม่ผู้ขึ้นฮะละ
แมลงมัน
แซ่บ
เบิ่งมันคักไหนมันเกี่ยวให้แล้วเพราะว่าเขาดิบก็เกี่ยวให้กันคอค้อนใส่หัวได้
พักเที่ยงขึ้นกินข้าวว่ามื้อแรงพ่อกันอีกเนาะ อยู่ทงหน้าเบาแป๊บตอนแรกนะพี่น้องทั้งคนเขาสวรรค์อีก ทั้งเกี่ยวเขาเนาะ โอ้ย ฮ้อน
ต้นกล้าเป็นยังคือนอน
พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีเนาะ
บายดีเด้อ
บายดี
มื้อแรงลุยต่อ
ไว้หนึ่งได้ มือแรงลงที่เดิม